ชุด3เกลอหลังจากที่เราแบ่งไปใส่น้ำซุปเราก็มาโขลกให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นำไปผสมกับหมูบด หมูบดที่เลือกใช้ก็ 80-20 นะครับ ก็คือหมูเนื้อแดง 80% แล้วก็มันหมูอีก 20% นะครับ ลงชุด3เกลอแล้วก็สามารถลงรสชาติได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสูตรส่วนผสมต่างๆ เชฟชาติจะขึ้นไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะครับ หลังจากลงรสชาติครบแล้วก็นวดหมูกับรสชาติให้เข้ากันให้ดี หากท่านผู้ชมมีเครื่องผสม ขั้นตอนนี้ก็จะสะดวกมากนะครับ เราก็จะเติมเป็นน้ำแข็งบดลงไป ประมาณนี้นะฮะ หลังจากเติมน้ำแข็งลงไปแล้วก็นวดให้น้ำแข็งละลายให้หมด เนื้อหมูของเราพอเจอความเย็นเจอน้ำแข็งจะมีความนุ่มความฟูขึ้นมา เราก็มาลงเป็นไข่ไก่เติมลงไปนะฮะ ทั้งไข่ขาวและไข่แดงเลยนะครับ แล้วนวดซ้ำให้เข้ากันให้ดี ไข่ไก่จะเพิ่มความนุ่มความฟู รวมถึงเวลาเราไปทำเป็นเมนูอาหาร เนื้อหมูของเราจะไม่หดไม่ยุบนะครับ เข้ากันดีแล้วเรามาลงเป็นน้ำมันงาลงไป แล้วก็ตามด้วยแป้งมัน ท่านผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนได้นะครับ ลงแป้งเสร็จแล้วก็นวดให้เนียนให้เข้ากันให้ดี สามารถนำไปดัดแปลงทำเมนูได้มากมายหลากหลายเมนู สูตรก็ตามที่ขึ้นไว้เลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู